กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยอ่ะหิวอ่ะ โอ้ยจะกินอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เพิ่งกินไปตั้ง50ก้อนนะชีสน่ะโอ้โหมันกินตัวเดียวจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เคยเล่นน้องตัวนี้เลยนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา จะมาลองเล่นกันตานี้ตาแรกจะรอดไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูกันซิว่าความสามารถของน้องทัฟฟี่นะ จะทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเราต้องเก็บเค้กก่อน เติมพลังไง เวลาเราจะสู้ ว้าว เธอไม่ทันฉันหรอกพี่แมว ว้าว อ่ะ เราอัพได้ตั้ง2 skill โอ้โห ไม่ต้องรอ skill ไหนเลยเนี่ย เพื่อนไปห้องไหนเนี่ย ห้องนอนไปด้วย <laughs> ตีก็ตีไม่ถูก ตีถูกแล้ว โล่หายด้วย เพื่อนถอย เพื่อนออก เพื่อนออก ไป เอาเหรอพี่ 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 โอ้ย ปืนของน้อง เคย โอ้ เคยเล่นแมวแล้วเจอหนูตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ากวนประสาทมากเลยไอ้ปืนอันนี้เนี่ย ว้าว แล้วอันนี้ไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ กลิ้งขนุน กลิ้งขนุน เพื่อน เพื่อน เราอยู่เฉยๆเราจะตายกันหมด ยังแมวคูลดาวอยู่ ขนาดอยู่นิ่งๆยังตีไม่โดน พี่แมวปิงหรือเปล่า โอ๊ย ไม่น่าไปท้าทายมัน <laughs> ไม่น่า โอ๊ย ไม่น่าไปท้าทายมันเลยอ่ะ คุณแม่ ว้าว เอาอีกแล้วเนี่ยมันโบกอีกเลย โบกตลอดเวลาเลย เพื่อนดิ้นหลุดเหรอ เพื่อนดิ้นหลุด ไปแล้ว หอบชีสหนี หอบชีสหนีไปสร้างตัว ไป อุ้ย อ๋อ คือมันทำให้เราขนชีสได้เร็วขึ้นด้วยนะเนี่ย ถ้าเรากดอันนี้ไปด้วย ดีอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาชีส อุ้ย ไม่ได้ เราต้องลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าชีสอีกก้อนหนึ่งมันจะได้มาอยู่ในห้องอาหารเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยว เพื่อนอยู่นู่นหมด แล้วใครโกสปะคะ อ๋อ แมวอยู่บนหัวฉัน พี่แมว อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหมไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ว่าผมไม่อยู่แล้ว ว้าว ฮึบ <laughs> โอ้ย เวอร์ ไม่เอาน้ำหอม วายหมื่นเอง <laughs> วายหมื่นเองเลย เอ้า <laughs> ไปเอามาเมื่อไหร่ ไอเราก็ไม่ได้ดูแมป ยิงโป้งเข้าไป เงี้ยอ้าว อ๋อ มีพี่คนนี้นะ มีแมวเฝ้า น้อย คิดว่าจะยอมเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกมานี่เลย ออกมาช่วยกันทำมาหากิน สงสัยต้องกินยาธาตุน้ำเขียว เพิ่มพลังเออไม่ มันคือน้ำขาวนี่หว่า มานี่ เรียบร้อย บรึ้น โอ้โห รู้สึกว่าเร็วดีทันใจมากเลยอะหนูตัวเนี้ย ฉันจะติดใจทัฟฟี่ซะแล้วสิ หรือลูกรักตัวใหม่ของเราจะเป็นทัฟฟี่กันนะ เรามียาธาตุน้ำขาวอีกขวดหนึ่งนะคะ นี่ไง ปิดอยู่ได้ฟองสบู่เดี๋ยวปิดไปเถอะว้าวไม่น่าปากดี <laughs> แหม ไปแล้วจ้า เว้ยหนีเสือป่าจระเข้ กินนะ ไม่ไหวแล้วเค้กอยู่ตรงหน้าแต่ก็กินไม่ได้อ่ะ แงนอุ้ยเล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 ย จะเอาอันนี้นะคะ วิ่งเพื่อนวิ่ง <laughs> จะได้เป็นการฆาตกรรมเพื่อน ยิงโป้งเข้าไป บอกเลยว่าจานนี้หนูต้องได้ MVP ไม่ได้ MVP โกรธนะ เล่นจนเหงื่อแตกเลย ยังไงวันนี้ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จอมอ บ๊ายบาย